โอ้โห เมื่อคืนนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ FC แม่ใหญ่หมอลำพอพอนะครับ ได้ทำให้บรรดาติ่ง FC หมอลำนัมเบอร์วันนี่ได้ออกมายิ้มแย้มแจ่มใสกันบ้างนะครับ บางท่านก็ดีอกดีใจที่ศิลปินของตนเองที่ตนเองชื่นชอบได้กลับมาแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้งนะครับ FC คณะหมอลำพอพอกลับมายืดเส้นยืดสายอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากคิวงานไม่มีนะครับ FC แถมยังถูกยกเลิกงานอีกนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังไม่เฟื่องฟูเหมือนแต่ก่อนนะครับ FC แต่ว่าติ่งหมอลำก็ดีใจถึงกับโพสต์ข้อความอย่างอลังการเลยนะครับ โดยเพจบักเปียก CH ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ว้าว กลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อวยเวอร์มากสาวนะครับ FC แล้วก็ได้แชร์โพสต์ของติ่งหมอลำ โดยมีข้อความว่าอุบลราชธานีใจดีกับวงหมอลำพอพอสุดๆ หมอลำพอพอฟีเวอร์ว่าซ่านนะครับ FC กลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ณอุบล หลังห่างหายไปนาน แฟนคลับเฮลั่น แห่ให้กำลังใจกันล้นหลาม ฟังลำโต้ลมหนาวชื่นใจสุดๆ งานนี้วงใหญ่จัดเต็ม แปลกตาด้วยเวทีดีไซน์ใหม่ อลังการกว่าเดิม สมศักดิ์ศรีการรอคอยนะครับ FC ติ่งหมอลำเพิ่นว่าแบบนี้นะครับ ทวงบัลลังก์อย่างยิ่งใหญ่ว่าซ่านนะครับ FC <laughs> ติ่งหมอลำเขาคงจะดีใจนะครับ เอา ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ FC เอาที่สบายใจเลยนะครับ ติ่ง